มาลองอ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอา
จริงเหรอ
เดฟ เบส
เธอทักเหรอ
มีคนฝากของมาให้เป็นเสื้อ
ใครอ่ะ
เอาก็พี่ธัญญาไง ก็เสื้อพี่ธัญญา
ทำไมถุงบาลองอ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอา
จริงเหรอ
จะโกหกทำไม
เฮ้ย
ใช่เธอจะมาใช้ไอโฟนรุ่นเก่าทำไม
ขอบคุณค่ะบอส ถ่ายถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยค่ะ
ไม่เราก็แบบว่าทำไมเพื่อนเรามันไม่อัปเดตวะ อินฟูเขาถือกันหมดแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ของจริงหรือเปล่าเปิดดูกันไหม
แหมระดับผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยน่ารัก
ไม่ใช่หรอก
ฉันจะตั้งใจทำงานไปถ่ายเลย
แล้วไม่ได้สั่งล่วงหน้านะเพิ่งโทรบอกเขาแล้วตอนนี้กรุงเทพหายากมากทุกคน
อ๋อเพราะเมื่อเช้าฉันถามว่าเธอซื้อมาเท่าไหร่เธอก็เลยรีบซื้อมาให้ฉันเหรอ
ไม่เพราะเห็น
ว้า
ไม่เห็นว่าส่องดูเมื่อเช้านี้ทำไมยังไม่ส้มวะต้องส้มจีบอลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากให้มีใช้แล้ว
ต้องกินเทรนบ้าง ไม่อยากให้เธอตกเทรน
โอ้โห ขอบคุณค่ะบอส
ไม่ทำไมวะ
ไหว้งามเลยขอบคุณนะคะบอส
รีบใช้นะครับ รีบไปแบบว่าเซลฟี่กับกระจกแล้วก็ลงได้แล้วมันจะหมดเวลาก่อน
ต้องทำตามใช่ไหม
อันนี้ก็เสื้อจริงๆของพี่ธัญญาฝากให้จริงๆ
ของฝากจากจีน
โอ้ เร็วมาก
ไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ว้าวขอบคุณนะครับ จากจีนนั่นเหรอ
จากจีน
เพราะว่าเราทวงเขาว่าของฝากจากจีนอย่าลืมนะเราก็ได้แล้วนะ
อุ้ย อุ้ย ตั้งใจทำงานแหละ อ๋อนี่คือค่าตัว
ครับไม่มีค่าตัวไม่อยู่แล้ว
นี่ไงค่านี้แหละคือค่าตัว
ตลอดทั้งปีเหรอ สีส้มนะครับผมว่าสีส้มเหมือนกันอุ้ยแต่ว่ามันถ่ายอยู่
ถ่ายเข้ากระจกถ่ายเข้ากระจก
แล้วก็จบแล้วก็จบ สีเดียวกัน ส้มจีบอลนะครับ
มีความสุขอย่างเลย
มุกกี้ยังบึ้งอยู่เลยนะ มุกกี้หันมาอะไรใครมีอะไรมาปากอะไรจริงเหรอ
นึกว่าแกล้งนึกว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
โอเค
มีแบบเขา
ถูกใจอยู่เนาะโดนใจอยู่เนาะ
ถูกใจค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ว่างามๆจะตั้งใจทำงานค่ะ
รีบ
ถ่ายหลายๆชุดได้เลยวันนี้ไม่รีบกลับเลยค่ะ
เอาเหรอเอ้า
ที่บอกว่ารีบ
แม่เลยบอกว่า6 โมงเย็น
ที่บอกว่ารีบคือแม่แม่รีบ
อ๋อ
หนูไม่รีบอยู่ได้
อ๋อ
มีกี่ชุดมีอีกไหม
ถ้าสีส้มอีกเครื่องเลยถึงเช้าเลย
เอ๊ะยังไงดี ยังไงดี
นะคะบอสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีครับผมชุดสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่สาวเสื้อดำครับสาวเสื้อดำ สุดท้ายได้
โอ้ยให้พ่อฝึกก่อนเลย ยาวมาก
เป็น15เบื้องโลกที่จะได้ไหมครับ
หรือลองเปลี่ยนขวาด้วยให้มันแพ้ขวา นิดนึงอ่ะ ขอลองดูหน่อย
ชุดดำสไตล์แดง สุดท้ายแล้วทั้งวันเลย
ยาดมไม่มีใครทำข้างนอกสวยมาก หมดเลย ดมอะไรนะ เดี๋ยวนี้ มันไหนวิทยาศาสตร์ จ้า
มีช็อตไปดู กดหน้าตรงนี้นะคะ กดหน้าตรงนี้โอเคแล้วเหลือตามตรงนี้
ให้ยาบอกมาอยู่ตรงกลางเสื้อขาวอ่ะโอเค
มาทางนี้อีกนิดนึง โอเคเยอะเกิน โอเค3 2
ขอหน้าตาเทเลนหน่อย น้องเบนให้คุณโซ่ไปนิดนึงน้องเบนนำหน้า
สดชื่น
ขึ้นมานิดนึง
3 2
สดใสมาเลยค่ะ ยิ้มมาก
ดี
ดมแล้วมีแฮง ตัวนี้เลย
บอสสดใสขึ้นมา
สดชื่นมาก
บอสเราไป105แล้วบอส
อย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขานะขอความน่ารักของคุณพีท
แต่ว่าเกมอยู่ทั้งหมด
เนี่ย feel เนี้ยหอม
อืม ที่ไอชูเรื่องมาก
ใช่ คู่แข่งกันเนี่ยชูเดอร์
ดมปุ๊บ
หอมปั๊บ
3 2สวย
น่ารักเบสน่ารักนะเฮ้ยน่ารัก บอลได้อีกนะบอลหอมกับเขาหน่อยหอมกับเขาหน่อย
ผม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  หล่อผม นี่นี่นี่
เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะเบส
กลิ่นฉันไง
เฮ้ย
หอมปะ
กลิ่นนี้เลยเหรอ
ใช่หอมปะมีแต่คนบอกว่าเบคคำสิงตัวหอมอะ หอมปะ หอมปะคะ
สรุปหอม จากไหนอ่ะ
โอ้ยนี่
เอ้า
จะไปหอมสู้ฟินแลนด์ได้ยังไงคะ
ฟินแฮง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไงชื่อเฟซบุ๊ก
ฟินแลนด์ เพื่อนฟินแลนด์แต่สินค้าเราชื่อ
ใช่ ฟินแฮง บาร์โฮสชื่อ
ฟินขับ
ฟินคลับคาเฟ่ชื่อ
ฟินแลนด์คาเฟ่
โอเคแต่
แล้วนี่ล่ะ
ฟินแฮง
ไหนดูสิ
จำมาแล้ว แล้วคือไม่ใช่อะไรนะทุกคนรู้ปะการมาถ่ายโฆษณาการถ่ายพรีเซนเตอร์เนี่ยสินค้ามันต้องมีเยอะเนาะแต่กองนี้มีอยู่อันเดียวค่ะ
สองอันอยู่
สองอันหนึ่งไว้ถ่ายเอาไว้ถ่าย
เอาให้แม่เอาให้